Happy birthday to you.
ยิ้มยิ้ม
Happy birthday.
Happy birthday to you.
ต่อเลย โอเคเปล่า
เว้
เปล่าเลยลูกเปล่าไหน
เป่าชุดใจเป่าเลยชุดใจเป่า
เอาชุดใจเออชุดใจเปล่าเลยเออ
ชุดใจเป่า
ด้วย
อ่ะเป่าเป่าเอ๊
มันไม่ใช่ มันสลับกันเขาเขียนผิดย่าก็เลยลบ
ไม่เขาเขียนถูก
แล้วต่อไปทำยังไง น้องถ่ายรูปกับหมูเนี้ยกะถ่ายรูป
ลูกอย่าเพิ่งเอาออกครับ
กับผู้ใหญ่
ย่าลูกก็ไปอยู่กับย่า
อยู่กับย่า
ใช่
อยู่กับย่า
อันนี้เล่นยังไง
ไปอยู่กับย่าย่า
ใจนี่เล่นยังไง
ใช่
ไปเตอร์ไปตาม
เตอร์มาเล่นได้เลย
ไป ไปอยู่หลัง
มาอยู่แม่กันลูกนั่นน่ะ
มันร้อนมันร้อน
ย่าย่าย่า
อยู่กันเอง เดี๋ยวได้รีไฟเนี่ย
กี่ขวบ 7 ขวบ
อ่ะ หนึ่ง เนาะเข้าอีกค่ะอยู่หลังเอะอ่ะหนึ่ง สอง
ตามมาบังแม่เร็ว
สองสาม
เอาพี่เพนเข้ามาจะได้
อย่ามันหน่อยก็เรา
พี่เอาเข้าไป หนึ่งสอง โอ๊ยตาฉันเหล่หมดแล้ว เอ้ยอ๋ออุ้ย
เดี๋ยวรอนะแทนเดี๋ยวรอนะแทน